นี่คือเพื่อนที่ก้อยรักเราไม่ได้มีปัญหากัน เราจะแค่แบบรู้สึกว่า ใจเย็นๆนะในทุกๆเรื่องที่เวลาคุณเห็นอะไรผ่านตาอย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่แบบแวบเดียวอะทุกๆคนมันมีเรื่องราวของตัวเองอะใจเย็น
และวันนี้ 6 โมงเย็นห้ามพลาดเลยค่ะกับรายการคุณภาพมีน้ำดีเลยนะคะสุดจัดประเทศไทยเพราะว่ามีพิธีกรคุณภาพนะคะจากเพื่อนร่วมรุ่น
ครับ แน่นอน
The Real Next Gen ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณก้าววรเกียรติหรือว่าคุณขวัญธรรมทิพยโกศัยค่ะที่วันนี้จะมาพูดถึงหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยบอกเลยว่านี่คุณซีเจมอีกคนนึงเพื่อนร่วมรุ่นของเรานะคะมาเล่นเครื่องเล่นให้ดูแบบสุดจัดสุดๆเลยห้ามพลาดเลยวันนี้
ของพวกเราเอง ครับ ซีเจม น่าไปนะ
6 โมงเย็นค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับช่วงวันนี้นะฮะ A-Pop Today เวลาก็หมดลงแล้วนะครับเจอกับพวกเราพี่แยมพี่นัทออยนะฮะได้ทุกวัน บ่ายโมงครึ่ง นะฮะที่อมรินทร์ทีวีนะฮะได้ทุกวันเลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรหญิงจากโซเมดด้วยค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะฮะปิดท้ายวันนี้นะฮะเอ็นเครดิตของเราจะเป็นกระแตคุณกระแตสยามสำหรับเพลง Water นะฮะลีลาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้ตำรวจแถลงปิดคดีเจ๊ม่วยปมฆ่าล้างหนี้30 ล้านผู้ต้องหายังโยนกันไปมาล่าสุดคุมตัวกริดฝากขังด่าเจ๊ปุ้ยลั่นไอชาติหมาก่อนฝากฝังพ่อดูแลลูกแล้วจะกลับมา
ผวากันทั้งตลาดอยุธยาหนุ่มชักมีดไล่แทงไม่ยั้งเหยื่อวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาได้รีบแจ้งตำรวจตามรวบตัวทันควันพ่อค้าแม่ค้าโล่งอกวอนให้ดำเนินคดีอย่างจริงจังหากปล่อยตัวมาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ครูลงโทษพิสดารใช้เข็มกลัดแทงปากเด็กป.2 ยกห้อง36 คนด้านผอ.เรียกชี้แจงพร้อมสั่งหยุดสอนชั่วคราวล่าสุดครูต้นเหตุออกมาขอโทษแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะวันที่ 26 มกราคม 2567 อยู่กับคุณต้นปฏิภาณดิฉันกวางอารีรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทางไลฟ์สด Facebook Live อมรินทร์ทีวีได้เช่นเคยนะครับไปที่เหตุการณ์ที่จังหวัดปราจีนบุรีเหตุการณ์นี้คนขับรถจักรยานยนต์ตอนแรกจอดอยู่ชิดริมถนนนะครับแต่ปรากฏว่าออกมามีรถขยะคันหนึ่งเขาบีบแต่จังหวะเสียงแต่เนี่ยเหมือนจักรยานยนต์คันนี้จะจอดแช่อยู่กลางถนนรถขยะพุ่งชนเต็มแรงครับ
รายอยู่ดี
ไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของมันดูตอนแรกกำลังจะเอาราดหน้ามาราดเลยนึกว่ามีกรอบเหมือนมีกรอบเลยครับ
ค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบถ้าเป็นภาษาไทยก็อย่าหากินนะ
ใช่ครับไปกินอย่างอื่นที่ควรจะกินดีกว่าช่วงนี้พักแป๊บเดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์น่าตกใจน่าระทึกที่กรุงเทพมหานครครูเนี่ยเข้าไปช่วยเด็กป.3
ค่ะ
ลูกอมติดคอคือเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะแต่เพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายเพื่อนต้องวิ่งไปบอกครูแล้วเหตุการณ์นี้น้องปลอดภัยนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ บนเส้นทางที่ไปยังมีอะไรให้สุดได้อีกเยอะ All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ
Redmi Note 13 Series.
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
เฮ้ย นั่น KFC
KFC แพ็กเก็ตพอใจ 199 บาท เริ่ม 5 ตุลาคมนี้
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
สนับสนุนโดยใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่กรุงเทพมหานครคือมีเด็กป.3 คนหนึ่งชื่อน้องโอน้องโอเนี่ยกินลูกอมไปปรากฏว่าหายใจไม่ออกเพราะมันติดคอแล้วตอนนั้นน่ะมีเพื่อนๆอยู่เหมือนกับว่าเป็นน้องเขายืนอยู่หน้าห้องเรียนปรากฏว่าเพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกสักพักหนึ่งต้องเดินไปบอกคุณครูประจำชั้นให้มาช่วยเหลือครับเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชี้ลูกศรคือน้องโอเด็กนักเรียนชั้นป.3
ค่ะ เฮ้ย โอ้อันตรายค่ะ
ครับน้องเหมือนว่ามีอาการค่อยๆลูกอมติดคอนี่คือโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์